สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาทุกคนจะมาบอกดาวนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ลงให้นะคะ ในกลุ่มก็ปังๆอยู่นะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ว่างก็ได้ลงให้นะทุกคน ไม่ว่างก็ไม่ได้ลงนะคะ ประมาณนี้แหละ มีไม่ไม่ไม่แน่นอนค่ะ บางทีก็แบบ มันไม่ว่างแล้วก็แบบขี้เกียจขี้เกียจอะไรเงี้ย รีบกลับบ้านบ้างอะไรบ้าง เราก็ไม่ได้ลงให้นะคะสำหรับดาวนะ อยากลงให้ทุกหุ้นแหละทุกคน แต่มันไม่มีเวลานะคะ อยู่ในกลุ่มก็ได้ครบหมดค่ะ ถ้าอยู่ในกลุ่มนะ มาไปไวๆเลยค่ะ ไม่ไม่ยืดเยื้อนะสำหรับดาวนะคะ ดาวก็สามดาวเหมือนเดิม ไม่รู้อะไรผิดไม่รู้อะไรมาเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าดาวปกติปิด อ่า ดาว ปกติ เขียนดาว VIP ทำไมสองรอบตลกละแก้ว อ่ะนะคะ ไปไวๆเลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 ตลกละแก้วแป๊บนึงนะ อ่า สอง สี่ สาม หนึ่ง ห้าศูนย์ค่ะ สอง สี่ อ่า สาม สี่ หนึ่ง
โอ้ไม่มีวินสักคนเลยทีเนี้ย
ค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ไปไหนกันหมดแล้ว
ก็ไปไปส่งผู้โดยสารนั่นแหละ
เหรอ
จ้า วันนี้วินไม่ค่อยมีจ้า
สองทุ่มครึ่งกลับดึกจังเลยเธอ
ไปกันแน่กลับดึก
จะกลับแล้ว
โอ้กลับมาป่านนี้นะ
ทำโอทีจะแข่งกับเซเว่นยิ่งเดินไปเรื่อยๆก็ได้นะเนี่ย
ได้
เดินไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า
ถ้าพี่ไม่เมื่อยนะ
เออเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ารถมาก็ให้เขาไปเรื่อย
เดินออกกำลังกายจ้า ถึงบ้านพอดี สามเก้า อืม เด่นสองห้าจ้ะ ไปไปไปไม่ต้องลีลาคน มาคือมานะคะ ไม่มาก็อย่าว่ากันนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิง มีสองแล้วเราไม่ต้องมีสองไม่มีอ่าไม่ต้องมีสองเก้าสองหกนะคะ เพราะว่าฟันสองได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าฟันสองก็คือหมายความว่าจะต้องมี ถ้ามีได้ถ้าถ้าอะไรสองก็เกี่ยวกับสองก็คือได้อยู่แล้วนะคะ ที่จริงอยากให้สี่ศูนย์ด้วยซ้ำไป สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่แปด อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ได้สี่อยู่แล้วค่ะ จบ ปิ๊งปิ๊ง นี่ ดาวมีไว้เบิ่งนะ ขอให้โชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อ ขอให้โชคดีนะครับ